นะครับแล้วก็เห็นความมีมิกระจิตมิกระใจที่ดีของพี่น้องชาวต่างจังหวัดรับกลับบ้านแล้วก็ไปรักษากันซึ่งต้องขอขอบพระคุณแทนผู้ใช้แรงงานแทนผู้ที่กลับบ้านนี่คือน้ําใจของคนไทยน้ําใจของผู้ที่เเป็นท่าตบานไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้หลังจากวันที่20สิงหาคมคนไทยจะโหยหาที่พึ่งสุดท้ายนะครับถึงแม้ว่า จะมีกลุ่มคนบางพวกนะครับที่พยายามต่อต้านเราไม่ใช่ประาชาชนาไม่เอาคนนอกจะต้องเอาคนในจะต้องเอาพวกชั้นพวกตัวเองมาเป็นผู้บริหารมาเป็นรัฐบาลเท่านั้นเราจะเอาพวกชั้นเท่านั้นมานะครับก็ตามนะในประเทศญี่ปุ่นในขณะที่พระจกักรพรรดิขึ้นดํารงตําแหน่งพระองค์ใหม่ก็มีเหตุการณ์การต่อต้านเกิดขึ้นแต่ประเทศญี่ปุ่นก็สงบ ถาวว่านักยุทธศาสตร์ทางการเมืองของประเทศไทยคิดไว้หรือไม่ว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นจนถึงวันนี้มิตรจะกลายเป็นศัตรูประชาชนจะแห่ได้ไล่แผ่นดินอยู่ทุกพวกทุกเหล่าทุกสีทุกพักจะมารวมกันเป็น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิศักดิ์จิมกินวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง y o u t u b e รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็เป็นประเด็นที่เรียกว่าเป็นสถานการณ์นะครับที่จะมาอธิบายหุ้นส่วนในเชิงงานสังเคราะห์ว่าไกลคือที่พึ่งสุดท้ายในยามสถานการณ์วิกฤตที่สุด ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนเนี่ยทางสถานการณ์โควิด -19 ทั้งม็อบที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยในระหว่างนี้เอาผู้ป่วยที่เสียชีวิตนะครับในกรุงเทพมหานคร1069คนเนี่ยนะครับมาดูก็จะเห็นนะครับช่วงที่พีคกราฟซ้ายบนเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าตัวเลข หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบปีนี่โด่งเลยนะครับเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะครับแล้วก็เจ็ดสิบถึงแปดสิบปีก็รองลงมานะครับแล้วก็เป็นชายมากกว่าหญิงห้าสิบหกต่อสี่สิบสามนะครับแล้วก็มีโรคประจำตัวที่เป็นกราฟวงกลมซ้ายมือล่างเนี่ยนะครับ81.77%แน่นอนครับทั้งสูงอายุทั้งมีโรคประจำตัวก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นความดันเบาหวานไขมันเล,เลือดสูงนะครับไล่เรียงกันมาในสองสามระดับนี้นะครับอ่างนะครับแล้วก็เห็นความมีมิกจิตมิกระใจที่ดีของพี่น้องชาวต่างจังหวัดรับกลับบ้านแล้วก็ไปรักษากันซึ่งต้องขอขอบคุณแทนผู้ใช้แรงงานแทนผู้ที่กลับบ้านนี่คือน้ําใจของคนไทยน้ําใจของผู้ที่เ,เป็นญาติญาติกันทั้งหลายเนี่ยนะครับแล้วก็ผมเห็นภาพในฐานะผมเองก็เป็นผู้ตรวจราชการ อยู่ที่เขตสุขภาพที่10นะครับก็มีหลายจังหวัดทั้งอุบนราชธานีศรีสะเกดขออนุญาตเอ่ยนามในจังหวัดที่รับผิดชอบต้อนรับพี่น้องที่เป็นชาวแรงงานอย่างดีนะครับบางคนก็ถือใบตรวจไปไป,ไปขอ,อ,อรับการรักษาในโรงพยาบาลทางโรงพยาบาลก็เปิดเตียงให้ได้นอนได้ตอนนี้ภายในไม่กี่วันนี้สัปดาห์หนึ่งเนี่ยครับ เตียงทั้งหลายที่มีอยู่ร้อเอตอนนี้ใช้ไปประมาณ60-70%กว่าเปอร์เซนต์แต่ว่าพี่น้องชาวสาธารณสุขที่อยู่ต่างจังหวัดก็ มีกําลังใจเต็มที่นะครับนอกจากจะมาช่วยเหลือชาวกรุงเทพมหานครแล้วยังช่วยเหลือคนในจังหวัดของเขาด้วยขอพวกเราส่งแรงกายแรงใจไปยังพวกเขาด้วยนะครับก็เห็นความเหนื่อยยากและลําบากตรงนี้ของคนทุกๆคนที่อยู่ในประเทศไทยซึ่งเราก็เป็นคนไทยด้วยกันขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ดูแลคนไทยในทุกๆท,ที่นะครับจริงๆแล้วก็ไม่ใช่คนไทยด้วยเหมือนกันนะครับบางที่บางครั้งก็อาจจะเป็นคนที่เป็นต่าง เป็นคนที่เป็นต่างชาติเพื่อนบ้านของเราก็ไปรับการรักษาพวกเราก็ดูแลให้นะครับมาที่ตัวเลขของทางกรุงเทพมหานครนะครับก็ได้รายง,งานว่ายังเป็นคงที่ที่117ของคลัสเตอร์นะครับแล้วก็จำนวนเขตอยู่ที่46เขตนะครับผมขออนุญาตได้ให้เห็นภาพเ,เป็น แผ่นไลด์ซึ่งได้มีการสรุปรวมมานะครับตัวหนังสือจะเล็กลงสักนิดหนึ่งนะครับขออภัยเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้อาจจะได้ให้ทางสื่อมวลชนได้กรุณานําไปเจาะแล้วก็ลงข่าวแล้วก็ติดตามได้นะครับว่าชุดข้อมูลต่างๆเหล่านี้เราเปิดเผยแล้วก็ต้องการให้การมีส่วนร่วมในระดับของทั้งเขตและกลุ่มเขตทั้งหลายได้ช่วยกันนะครับมีทั้งสีแดงสีเหลืองและสีเขียวนะครับไปอยู่ที่สิ่งต่างๆนะครับในต่างๆเหล่านี้ส่วนของจังหวัดต่าง อ,อนุญ,ญาตไปที่กลุ่มที่มีคัสเตอร์ใหม่ๆนะครับเช่นเคยที่ได้เคยรายงานสมุท ปราการยังเป็นของเดิมนะครับสมุทรสาครนะครับเป็นโรงงานอาหารกระป๋องที่อยู่ที่อำเภอเมืองและก็โรงงานเสื้อผ้าของอ้อมน้อยเป็นคลัสเตอร์ใหม่ซึ่งเจอประมาณ2หลักนะครับ13 14และ53ตามลําดับนะครับส่วนปทุมธานีสงขลายังเป็นคลัสเตอร์ต่อเนื่องของเดิมนะครับปทุมธานีค่อนข้างที่จะเป็นกลุ่มค้อนใหญ่286นะครับที่ตลาดไทยจะสังเกตนะครับว่ายังมีของเก่าแล้วยังกลับมาใหม่ได้อันนี้ต้องช่วยกันดู ด้วยนะครับเพราะว่ามาตรการการรักษาความสะอาดอะไรต่างๆของแต่ละตลาดนั้นเป็นอย่างไรส่วน12จังหวัดก็ยังเป็นสะสมเ,เพิ่มขึ้นใหม่แล้วทาให้33ทําให้สะสมอยู่ที่868ชนบุรีมีคลัสเตอร์ใหม่อยู่ที่ศรีราชานะครับเป็นโลจิสติกบริษัทโลจิสติกนะครับแล้วก็นครพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นคลัสเตอร์ใหม่อยู่ที่ตลาดวังน้อย181เพราะฉะนั้น เรื่องตลาดตลาดตลาดจะเห็นเน้นย้ำนะครับว่าต้องขอความร่วมมือยังวนกลับไปกลับมาได้ซึ่งก็เป็นอย่างที่บอกว่าอีกสักพักหนึ่งที่ทางาทางคณะกรรมการวิชาการนะครับหรือที่เท่านเราได้ยินว่าทางาประเทศสิงคโปร์ก็มาพูดนะครับว่ามันเป็นโรคประจําถิ่นไปแล้วนะครับการที่จะเห็นว่าตัวเลขที่ให้เป็นศูนย์เนี่ยคงเป็นไปได้ยาก แต่ว่าถ้าเจอแล้วเราจะจัดการควบคุมโรคนี้ให้อยู่ในพื้นที่จำเพาะพื้นที่จำกัดนั้นอย่างไรนี่คือสิ่งที่เราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเห็นปรากฏการณ์นอกจากในแรงงานแล้วในตลาดก็ยังกลับมาอีกนะครับสุราษฎร์ธานียังเป็นศูนย์ฝึกตำรวจนะครับสระบุรียังเป็นที่เดิมนะครับลบบุรีที่เดิมนะครับส่วนของ นะครับมีโรงงานเสื้อผ้าเพิ่มขึ้นมาอีกโรงงานหนึ่งนะครับอันนี้อีก33รายนะครับกระบี่นี้ยังเป็นโรงเรียนยังเป็นที่เดิมนะครับจเชิงเซาอันนี้เป็นแคมป์ก่อสร้างอีกนะครับอันนี้เป็นจุดใหม่อีก18รายนะครับก็ที่ประชุมเมื่อเช้านี้ทั้ง e ออซีและทางสปกอสปบออคนะครับก็ได้รับทราบแล้วก็ พูดถึงความห่วงใยในกรณีของการที่มีผู้ป่วยจำนวนมากร้องเ,อเรียกว่ามีความาต้องการเตียงแล้วก็ยังไม่เพียงพอนะครับก็ได้รับทราบถึงมาตรการของการที่ต้องปรับเตียงสีเหลืองและสีแดงให้ใช้อยู่กับทางโรงพยาบาลที่ได้รับเป็นส่วนใหญ่นะครับในเชิงงานวิกฤต รเราคงเห็นนะครับสถานการณ์โควิดที่กำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง <Yeah. S 1> การรายงานของสอบ,บคนะครับมีทั้งการบาดเจ็บล้มป่วยการตายจำนวนมากและทำนิวไฮรายวันแบบน่ากลัวรัฐบาลก็ไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้แม้กระทั่งนายกตรีก็ตัดสินใจพลาดไปเปิดภูเก็ต เพื่อให้ล้อกับเรื่องของสาภาพยุโรปที่ทำการเปิดนะครับสิ่งที่ตามมาก็เกิดจุดเสี่ยงแล้วก็นายกรัฐมตรีก็ต้องเป็นบุคคลที่เสี่ยงติดโควิด -19 ต้องทำการกักโรคคนที่ร่วมงานนะครับการเปิดที่ภูเก็ตเซนบ็อกเนี่ยก็ติดโควิด -19 เละจุมเปะนะครับที่สำคัญม็อบก็ออกมาเคลื่อนไหว นะครับคราวนี้ก็มาทุกกลุ่มมาทุกสีมากันทุกพวกเหลือเพียงทุกพักการเมืองนะฮะทุกพักการเมืองที่ว่าก็เหลือเพียง3 4มพักการเมืองเท่านั้นนะครับที่พร้อมจะพลิกเปลี่ยนกระแสนะครับทำให้รัฐบาลนั้นอยู่ยากขึ้นนะครับตอนนี้สิ่งเหล่านี้กําลังเกิดขึ้นถ้าหากวิเคราะห์คนก็วิเคราะห์เป็น2แนวทางรัฐบาลจะอยู่ไม่ได้ส่วนหนึ่ง ก็เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกอีกส่วนหนึ่งก็เรียกร้องให้มีนายกคนนอกนะรับกระแสตอนนี้กําลังเกิดขึ้นจากการเคลื่อนไหวของม็อบในขณะที่รัฐบาลก็ไม่ลาออกพลเอกประยุทธ์ก็บอกนะครับเขาจะสู้ยิ่งไล่เขายิ่งจะอยู่แต่คนกับล้มป่วยและก็ตายมากขึ้นในเชิงงานสังเคราะห์แล้วเราคงเห็นนะครับว่าสถานการณ์มันแย่ลง กองเชียร์กลายเป็นกองต้านมิตรกลายเป็นศัตรูสิ่งเหล่านี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยถ้าไม่นำหลักคิดของสหรัฐอเมริกามาใช้ในประเทศไทยนะครับบางคนอาจจะไม่ทราบว่าหลักที่กำลังใช้ตอนนี้เป็นหลักคิดในการแก้ไขปัญหาสหรัฐอเมริกาโดยยึดวัคซีนเป็นสำคัญซึ่งเป็นหลักคิดที่ผิดนะฮะซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมใช้มาก่อน วังว่าวัคซีนจะเป็นตัวแก้ไขปัญหาทุกอย่างซึ่งจนถึงขณะนี้สหรัฐอเมริกายังไม่สามารถแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้เป็นเพียงการโฆษณาชวนเชื่อนครบบรอบวันชาติสหรัฐอเมริกาที่ประกาศบอกว่าเตรียมพร้อมที่จะประกาศชัยชนะนะครับโควิด1 9จากสงครามโควิด -19 แต่ปรากฏว่าสหรัฐก็ยังไม่สามารถทำได้นะครับนั่นหมายความว่า มาตรการที่เราใช้นะครับยังคงมีความจําเป็นตอนนี้ประเด็นที่หัวข้อที่น่าสนใจก็คือว่าใครคือที่พึ่งสุดท้ายนะครับในยามชาติวิกฤตที่สุดประเทศที่มีประธานาธิบดีนะครับเมื่อนายกตรีบริหารไม่ได้ทุกคนก็จะมุ่งหวังนะครับไปที่ประธานาธิบดีเป็นสําคัญนะครับประเทศที่มี พระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นอังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็นขมิญก็จะมุ่งนะครับหวังที่พึ่งสุดท้ายไปที่พระมหากษัตริย์ถามว่าประเทศไทยเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้มากี่ครั้งแล้วหลายต่อหลายครั้งจนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติตั้งแต่อดีตยาวจนถึงปัจจุบันตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งไม่ว่าก่อนหน้านั้นนะ,ะเฉพาะราชวงศ์จัก,กรีอย่างเดียวยาวมาจนถึงปัจจุบัน พระมหากษัตริย์ก็จะเป็นที่พึ่งสุดท้ายทุกครั้งไปทำให้ประเทศไทยนั้นเกิดความมั่นคงมาได้ยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์พฤษภาธมินทนะครับที่สุดท้ายคนที่แก้ไขปัญหาก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็มีวีรบุรุษประชาธิปไตยที่ถูกยกย่องก็คือดรอาทอิตย์อุไรรัตน์นะครับในยุคสมัยนั้น เหตุการณ์6ตุลา14ตุลายุคถนอมยุคประพาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นนะครับที่มาแก้ไขปัญหาให้กับประเทศไทยให้ประเทศผ่านพ้นไปได้ในกล่าวนี้นะครับในเชิงเสติแล้วความรู้สึกของประชาชนทา้าทบาไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้หลังจากวันที่20สิงหาคมคนไทยจะโหยหาที่พึ่งสุดท้ายนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีกลุ่มคนบางพวกนะครับที่พยายามต่อต้านเราไม่ใช่พระราชอำนาจไม่เอาคนนอกจะต้องเอาคนในจะต้องเอาพวกชั้นพวกตัวเองมาเป็นผู้บริหารมาเป็นรัฐบาลเท่านั้นและจะเอาพวกชั้นเท่านั้นมานะครับก็ตามนะในประเทศญี่ปุ่นในขณะที่พระจกักรพรรดิเนี่ยขึ้นดำรงตำแหน่งพระองค์ใหม่ ก็มีเหตุการณ์การต่อต้านเกิดขึ้นแต่ประเทศญี่ปุ่นก็สงบถามว่านักยุทธศาสตร์ทางการเมืองของประเทศไทยคิดไว้หรือไม่ว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นจนถึงวันนี้มิตรจะกลายเป็นศัตรูประชาชนจะแห่ได้ไล่แผ่นดินอยู่ทุกพวกทุกเหล่าทุกสีทุกพรรคจะมารวมกันเป็นหนึ่งขับไล่พลเอกประยุทธ์รู้ไหมรู้คิดได้ไหมคิดไว้ประเมินได้ไหมประเมินไว้ จึงเป็นที่มาของการร่างธรรมนูลหมวด1และหมวดสองเตรียมไว้ซึ่งไม่ได้ร่างโดยนายมีชัยรุชุพันธ์ไม่ได้ร่างโดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับขณะนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองทางออกของประเทศเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมีอย่างไรได้บ้างหนึ่ถ้าพลเอกประยุทธ์ลาออกไม่ยุบสภา ก็สามารถเข้าสู่สภาสรรหาบุคคลที่อยู่ในรายชื่อของสภาได้เดิมที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกมตรีหรือ2ตกลงกันไม่ได้ก็เอาบุคคลภายนอกเข้ามาก็ได้นะรัฐรมนูญเปิดไว้และที่เขียนในรัฐธรรมนูญในหมวด1หมวด2หรือหมวดพระมหากษัตริย์คือประการที่4นะครับก็คือเป็นพระราชอำนาจในการแต่งตั้งได้เลย เขียนไว้ในรัฐมนูลชัดเจนและรู้อยู่แล้วว่าสถานการณ์ของประเทศจะเป็นแบบนี้ในรัฐมนูลพุทธศักราช2,560จึงมีการเพิ่มพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ในรัฐมนูลไว้พอรู้แล้วว่ารัฐบาลนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปถูกล่อเล่งล้มเข้าสู่กับดักทางการเมืองรู้อยู่แล้ว อย่างไรก็ตามการเมืองมันมีเวลาของมันนะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะมันมีเวลาของมันถ้าหลังจากวันที่20สิงหาคมรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้โดยธรรมชาติเลยประชาชนจะเหวยหาที่พึ่งสุดท้ายนะครับคือสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาแก้ไขการแก้ไขปัญหาเป็นไปตามรัฐธรรมนูญไหมเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ และสุดท้ายปลายทางยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าพลเอกปรยุทธ์จะอยู่ต่อหรือจะมีคนใหม่เข้ามาปลายทางฟันธงมันต้องใช้ยุทธการไตรรงประเทศนี้จึงจะสามารถกลับเข้าสู่ปกติสุขได้และใช้พระราชำนาจตามรัฐธรรมนูญที่ระบุไว้ในพุทธศักราช2,560นั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทาสศักดิ์จิบกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ